เอาเลย
ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมนายมอนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อัดคลิป PB แบบว่าสอนการเล่น เออคีดคีดดำเนี่ยนะครับ คีดดำเนี่ยนะครับ แล้ว ผมก็เล่นแบบไม่ค่อยเก่งมากสักเท่าไหร่นะครับนี่ครับเราลองมาดูกันนะครับ นี่เป็นคีดนะครับ นี่ เมื่อเป็นแบบเป็นหนึ่งเป็นคีดอันเดียวนะครับ เนี่ยให้ ยิงเป็นชุดนะครับ ชุดละประมาณ สองถึงสาม นัดแบบนี้นะครับ เกี่ยวอะไรด้วยอะ <laughs> โอ้โห
โอ้ยอยากอ่านเหมือนกันนะ
แล้ว แล้ว ถ้าระยะไกลนะครับ ให้ยิง ทีละ สองถึงสาม นัดนะครับ เป็นชุดๆนะครับ แบบนี้
อืม
ประมาณนี้ครับ ตั้งผมทำไมมันเบี้ยวจัง แล้วถ้าเป็นแยกคู่เราให้ยิงแบบว่าให้ประหยัด ประหยัดกระสุนที่มีอยู่นะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ให้ยิง เป็น ว่ายังไงครับ ถ้าระยะไกล
นะมาซ้อม
ให้ ถ้าปืนคีดนี่นะครับ เป็นสำหรับเหมาะสำหรับการกาด กาดอะไร อ้าว อ้าว ตัว ตัวทดลองอยู่ไหนอะ
เลยถามมึงอะไร
เราจะมาทดลอง เราจะมาเทสกัน นี่จะเทสแบบแยกคู่อยู่
แยกคู่ไว้กด บี นะครับ เดี๋ยวจะมาถามอีกว่า
ใคร ใครใครก็รู้
บางคนไม่รู้เด็กเพิ่งเล่นล่ะ
โอ้โห เขาก็มีบอกแล้วล่ะ ในคู่มืออะ
แล้วเด็กมันจะรู้จักคู่มือไหมล่ะ โอ้ยอย่ามายิงต่อเลยเอ้ยจะอ่านหรือจะฆ่าไหมเนี่ย
สำหรับคีดให้ให้ เหมาะสำหรับการเล็งหัวนะครับ เพราะว่าถ้าเล็งตัวเนี่ยจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยลุ่ง
เออน่ะ ไม่ค่อยโดน หัวมันจะไม่ค่อยโดนมากกว่าไหม แบบ
ไม่แต่ว่าถ้ายิงหัวนัดไม่กี่นัดก็จะตายแล้วแต่ยิงตัว ต้องต้องเยอะ
รู้รู้รู้
ต้องเสียลูกสุนเยอะจะได้
ถ้าไม่ใส่หน้ากากนี่นะ
ดอก
ยิงไม่กี่นัดก็ตาย ถ้าใส่หน้ากาก อืม
ระยะไกล
<laughs>
ยิงไปยี่สิบยี่สิบสิบ ยี่สิบบอกว่าประมาณสัก ยี่สิบ
มา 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 มาทดสอบกันมา
ยี่ยี่ผมยิงไปยี่ห้านัดละเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืม
อื้อหือ
เอ้ยอย่าลืมบอกนะมอแต่ถ้าปืนแบบไม่แยกแล้วยิงกาดมันจะไม่ จะควบคุมยากขอบอกไว้ก่อน
มันก็ยากอยู่พอสมควรอะ
แต่ถ้าเป็นคิดแบบแยกมันจะควบคุมง่ายมาก อย่างเงี้ยนะครับ
มันจะมันจะยิง
โอ้ย
เป็นคนฝึกหรือไง
เป็นนักกระโดดใช่ไหมมึง นะ
น่าจะเหมาะสำหรับถ้าแยกคู่นี่น่าจะเหมาะสำหรับศัตรูมันมาเยอะๆนะครับ แล้วเราไปกาดคนเดียวเนี่ยน่าจะเหมาะ
โอ้ยมึงไม่ให้กูฆ่ามึงเดินมาตายเดินมาตายแม่ง นักเลงระดับโลกเลยมึงเนี่ย
ค่อยๆ ไหน เดี๋ยวจะ
กลับไม่กลับไม่นี่ภารกิจเสร็จเลยครับ
<laughs> ภารกิจเสร็จเลยทีเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าก็กะจะไป แบบว่า เดี๋ยวยิงไก่ให้ดู
ยูฮู
โอ้โหเกรียน หน้ากาก
คุณได้คุณได้เห็นปืนผมใหม่แน่
มีหน้ากากมาดูต่างหน้า
คุณดู ปืนใหม่ของผมเออ
ตกใจ
เออ
นี่มันปืนอะไร
กากแหลกกากแหลก ไป
ทำอะไร
อืม
อ๋อปืนนี้ ปืนจำชื่อไม่ได้
V V อะไรวะ Z Z V V Z เลยเออ V Z ห้าสอง
แซดวี
คุณอย่าบอกว่าคุณจะแพ้ปืนปืนปืนไรเฟิลจุดโจมธรรมดาเนี่ยนะโอ้กากมากเขาบอก
เฮ้ย ก็เลือด
โคตรกากเลยอะ
นิดเดียวอ่ะ โอ้โห
โคตรกากเลยอะ โอ้
ไหนวะ
โอ้ my god
ประมาณเนี้ย
เฮ้ยน้องน้องใช้ ไรเฟิลจุดโจมหน่อย
ทำภารกิจใช่ไหมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราอุ๊ย อืมยังไม่ทันพูดอะไรเลย
<laughs> โทษโทษโทษ
นะ อันนี้ทำภารกิจไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
อยู่เฉยอยู่เฉย
อะไรวะเนี่ย
อ่าชนะเลี้ยว
โอเคยัง
อะไรวะเขาฆ่าครั้งเดียวเออโอเคละมอสออกเลย
ออกอะไรล่ะ
ไป เลย
ใครจะออก ใครจะออก คุณเลยออก
อีอีมอสอะไรอีมอสอุ้ยอ้าวได้ไงวะ
โอ้ย
ได้ไงวะ
ออก ออกไป ออก อ๋อ ให้ออก โอเค โอเค โอเค
มอสออกถ้าเขาออกอ่ะภารกิจไม่เสร็จ
ภารกิจ โอเค แค่ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปบายเหรอไปบายเหรอไปบาย